สวัสดีครับ ผมIZE USED CARครับผม วันนี้มานำเสนอรถ Honda City typez C เกียร์ออโต้ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง รถโดยรวมสวยงาม สีสันมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา รถพร้อมใช้งานไม่ต้องเก็บงานใดๆทั้งสิ้น เจ้าของเดิมเป็นผู้จัดการโรงงานเสื้อผ้าย่านบางบอน ขายเพราะว่าออกรถใหม่เรียบร้อยแล้ว คันนี้จอดไว้ไม่ได้ใช้ก็เลยขาย เปลี่ยนเป็นเงินทำทุนในช่วงโควิด รถโดยรวมสวยงามนะครับผม เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างเพิ่งทำมาใหม่นะครับ ไม่มีดังนะครับผม ภายในสะอาด รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับประกันภัยชั้นสามด้วยนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะครับผม ปูกุพรมอย่างดีนะครับผม นี่นะฮะสวยงาม ไมล์น้อยนะครับผมวิ่งแค่แสนเจ็ดนะครับผม นี่นะครับ ประตูตึงๆเลยนะครับ ใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในสวยงามนะครับ กุญแจสำรองสองดอกเลยนะครับผม วิทยุ ยู เอส บี ดังดีนะครับผม นี่นะครับผม ไมล์แสนเจ็ดแท้นะครับ โดยรวมสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เสียงเพราะนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ช่วงล่างดีมาพร้อมกับล้อแต่งลาย ซี อี แปด ด้วยนะครับ พร้อมยางใหม่นะครับผม ดอกหนาๆปักๆเลยนะครับผม ใช้งานกันยาวๆ รถเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม พร้อมใช้นะครับผม นี่นะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับ นิ่มมากเลยนะครับ ไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับผม นี่นะครับ ไปดูในส่วนของด้านท้ายกันครับ ใครหาใช้งานอยู่นะครับผม IZE USED CAR การันตีนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ สวยงามเลยนะฮะ นี่นะครับ ใครหาใช้งานอยู่กำเงินรอเลยนะครับผม ขอบคุณครับ